สมาคม NLP ไทยเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของสมาชิก ซึ่งสมาชิกเราทุกคนเนี่ยค่ะมีความเชี่ยวชาญพิเศษในศาสตร์ภาษาสื่อประสาท มันคือการที่เขาสามารถที่จะใช้ศาสตร์นี้ไปก่อให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตของคนรอบตัวเขา แล้วก็คนที่เขารัก จนเขารู้ว่ามันสามารถออกไปช่วยสังคมได้ ทุกคนอยากจะรวมกันผนึกกำลังร่วมกัน แล้วก็ให้เราออกไปเป็นทางเลือกให้กับคนในสังคม ให้เขาได้รู้ว่าเขามีทางเลือก เขาออกแบบชีวิตตัวเองได้ แล้วเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเดินในทิศทางเดิมๆที่เขาเดินมา เขาไม่จำเป็นจะต้องเยียวยาบำบัดอาการอะไรบางอย่างเป็นหลายสิบปี ชีวิตคนเราไม่ได้นานพอที่จะมีความทุกข์แล้วก็ทรมานนานขนาดนั้นหรอกค่ะ อะไรก็ตามที่เร็วกว่าง่ายกว่ามันดีเสมอ แล้วศาสตร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในยุคหลังๆ หรือว่าการแพทย์ที่เร็วกว่าการแพทย์ยุคเดิม ก็ทำให้การรักษามันง่ายขึ้น แผลก็เล็กลงถูกไหมคะ และ NLP ก็เช่นกัน ยิ่งเราพัฒนามามากเท่าไหร่ กระบวนการที่เราใช้ก็สั้นลงมากเท่านั้น สมาชิกทุกคนที่รวมตัวกันตอนนี้ค่ะ เรามีความเชี่ยวชาญในการปรับแต่งภาษาสื่อประสาทหรือการใช้ศาสตร์ NLP เราสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนที่เรารักมาแล้ว สามารถทำให้คนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของปัญหาทั่วไป ปัญหาการเงิน ปัญหาความคิดแนวคิด อุปสรรคในชีวิตประจำวันไปจนถึงโรค หรือว่าอาการทางกาย หรืออาการทางจิต ก็สามารถใช้ NLP ได้ แล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วในหลายประเทศ NLP เป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้วค่ะ มันแค่อยู่ในประเทศไทยได้ไม่นาน แล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสัมมนาหรืออยู่ในแนวคิดของการพัฒนาตัวเอง มากกว่าการเป็นแนวคิดของการรักษาเยียวยาหรือบำบัด แล้วเรารู้ว่ามันมีประโยชน์มหาศาล ถ้าเกิดว่ามันออกสู่สังคม อย่างน้อยที่สุดมันเป็นหนทางในการเลือกออกแบบชีวิตตัวเอง ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่ไม่ใช่ยุคสมัยของการเยียวยาบำบัดอาการนานๆ รอเป็นสิบปีค่อยหาย แต่มันคือการที่เราสามารถเลือกชีวิตเราตอนนี้ เปลี่ยนแปลงตอนนี้ หายตอนนี้ ดีตอนนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตอนนี้ค่ะ ไม่มีศาสตร์ไหนที่เอาเวลามารวมกันได้ตอนนี้ได้เท่ากับศาสตร์นี้อีกแล้ว มันคือศาสตร์ที่ทำให้เราทุกคนกล้าพูดว่าเวลาไม่ได้เยียวยาทุกอย่างค่ะ แล้วเราสามารถเยียวยาทุกอย่างโดยไม่ใช้เวลาได้